ซึ่งพี่เบลเขาเป็นคนที่แบบมีเอกลักษณ์หลายๆอย่างนะครับ
ยังไงสิ เอาให้เหมือนนะ
พี่เบลเนี่ยเป็นคนที่เห็นกระจกไม่ได้ เห็นกระจกไม่ได้คือไม่ใช่แค่กระจกแบบจริงๆนะคือสมมติถ้าเขาเห็นกระจกปุ๊บนะเขาก็จะ เป็นโรคเหมือนต้องจับผมตลอดเวลา นึกภาพไหมจะมีคนที่แบบเหมือนกลัวผมไม่เข้าทรงตลอดเวลาแต่มันก็ปกติถูกไหม แต่อะไรที่มันวิบวับแวววาวเนี่ยเขาไม่ได้เลย วันนั้นน่ะยืนอยู่หลังรถผมอะ เขาเจอเหมือนกับว่าเป็นโครเมียมแบบ ล้อหลังอะเขาเจอปุ๊บเขาก้มอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
ไม่ได้เลยเจอขอบมีเนียมเจอขอบอะไรแบบ คือเป็นห่วงผมมาก
งั้น เดี๋ยวขอไฟตรงนี้สักหน่อยไหมตอนนี้ก็เงินอยู่
ให้มันสะท้อนเหรอ
อย่าเลยอย่าเลย
คือเขาก็จะมีเอกลักษณ์หลายอย่างเวลาเขาเต้นอะไรเงี้ยเขาก็ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ เหรอ
เดี๋ยวเปิดคลิปผมออก
ผมทำแล้วสภาพมันเป็นแบบนี้เหรอ
พี่เบลเต้นให้ดูหน่อยได้ไหม
เต้นยังไง
เต้นเป็นพี่เบลอะ
ไงอ่ะ
เต้นให้ดูหน่อยดิ จังหวะมันผิดหรือเปล่าเอาลาตินลาตินมาลาติน
เต้นเลยเหรอ โอ้ย
แซวแซวเล็กๆน้อยๆก็
เออ ครับ
พูดยังไงดีอะ
ยังไงดีอ่ะ
ก็เป็น
เปลี่ยนมูดอีกแล้วเหรอ
เราอีกแล้ว
อ่ะเมื่อกี้เขาพูดถึงว่า เรื่องว่าความเชื่อใช่ไหมที่ผม
ความเชื่อ
เชื่อในตัวเขาจริงๆ ก็เห็นอย่างนั้นจริงๆมาตั้งแต่แรกแหละว่าเขาเป็นคนที่ มีศักยภาพแล้วก็ มีอะไรในตัวที่ จะเดินทางมาถึงวันนี้ได้อะ ก็เห็นอย่างนั้นตั้งแต่วันแรกๆแต่ตัวเขาเองก็อาจจะยัง ไม่มองไม่เห็นสิ่งนั้นหรืออาจจะไม่เชื่อในตัวเองแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ สำคัญที่สุดเลยผมว่าเขาเป็นคนที่เป็นที่รักของทุกคนรอบข้างจริงๆซึ่งผมก็เลยไม่แปลกใจว่าวันนี้เขาจะมีคนรักเขามากมายขนาดนี้แล้วก็มากไปกว่าในฮอลล์นี้ด้วยซ้ำ ความเชื่ออีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ส่วนตัวเองผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ ผมก็เป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองอย่างสูงนะ หลายๆครั้งผมก็ อย่างช่วงที่ นาดาวปิดแล้วเราจะต้อง ออกมาทำบริษัทกันเองใช่ไหม บิวกิ้นก็พูดตั้งแต่แรกว่าแบบเฮ้ยพี่เราทำกันเองไหมแต่ตอนนั้นผมรู้สึกว่า เอาจริง ผมกลัว ถึงแม้เราจะมีประสบการณ์ในการทำนาดาวมิวสิกไปแล้วแต่เราก็กลัว มากๆว่า วันนี้น้องชวนเรามาทำบริษัทแล้วเราจะ คือเวลาเรารักใครสักคนน่ะเรารู้สึกว่าถ้าเรา อยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดนั้นมันไม่จำเป็นต้องเป็นเราก็ได้ ถ้าเกิดมีสิ่งที่ดีที่สุดที่เหมาะกับเขามากกว่า เราก็อยากจะให้เขาเลือกสิ่งนั้น แต่เขาเป็นคนที่เดินมาบอกผมว่า สร้างความมั่นใจให้ผม สร้างความเชื่อให้ผมว่าเราทำสิ่งนี้กันได้ ถ้าไม่มีเขาก็ ไม่มีทางเกิด ทุกอย่างทุกความเป็นไปได้นี้เกิดขึ้นแน่นอน
ตั้งแต่วันแรกที่ผมเจอพี่เบลนะครับผม รู้เลยว่าถ้าผมจะเป็นศิลปิน ผมต้องทำงานกับคนคนนี้แหละ คนที่เข้าใจตัวตนนะครับ เข้าใจความต้องการเห็นภาพเดียวกันนะครับ แม้กระทั่งวันที่พี่เบลออกจากนาดาวมิวสิกผมก็ยัง คุยกับพี่เบล แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากพี่เบลตลอด แล้วก็วันที่นาดาวมิวสิกปิดผมก็ ไม่มี option อื่นเลยนะคือผมมี เขาไปทางไหนผมก็ไปตามเขาอยู่แล้วนะครับผมขอเสียงให้พี่เบลหน่อยครับ
ต้องขอบคุณบิวกิ้นด้วย
สคริปต์บอกให้หามาซึ้งเฉยเลย ก็ ขออนุญาต ยกเวทีนี้ให้กับพี่เบลสุพลนะครับผม เป็นการอำลาวงการเพลงอย่างเป็นทางการ
เฮ้ยเมื่อวานคุณบอกให้ผมอำลาวันนี้ผมยังอยู่นะผมยังอยู่อีกวันหนึ่งนะผมยังไม่ออกนะ ซึ่งวันนี้จะเป็นวันสุดท้าย
เป็นวันสุดท้ายละที่คุณจะจับไมค์หลังจากนี้ไมค์ตัวนี้จะไปประมูล
โอเค ได้
ได้ปะ
ได้
รอเล่น วันนี้พี่ขึ้น
โอเค
Impact เป็นวันที่2แล้วนะไม่ใช่ครั้งแรก
ถูก วันที่สองแล้ว
เพราะเมื่อวานนี้เขาขี้โม้เขาบอกเขาขึ้น Impact ครั้งแรก
ใช่วันนี้เป็นวันที่สอง
ขอเสียงให้เบลกับ Impact ในวันที่2หน่อยครับ